ครับ สวัสดีครับผม พ้อกันอีกคือเก่าครับ กับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับผม มื้อนี้ก็สิมาหมายนี่แหละครับผม ป่านี่แหละครับ พุ่มนี่แหละครับ อากาศก็เป็นสีบดๆ ครับ พุ่มนี้ละ ลองเบิ่ง บ่ได้เข้ามาเกือบปีแล้วครับ ตอนนี้ หลายเดือนแล้วครับ หมายนี้ ปลาช่อนก็น่าสิเข้าอยู่ดอกครับ หมายก็ประมาณนี้ครับผม ทำเลดีอยู่ดอกครับ หมายนี้ โอเคครับ ซุมหมายนี้แหละครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ รอชมผลงานเลยครับผม โดนตัวแล้วครับปลาช่อน โอเคครับปลดปลาก่อนครับ โดนตัวแล้วครับ ติดเคอะอยู่ครับ โอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผม ติดเคอะครับผม ปลาช่อน ไซส์พอดีงามครับผมไซส์พอดีสวย ไซส์จะ ขนาดไหน อยู่มุมอัพครับผม โอ้ เกือบโลอยู่ครับ ตัวประมาณนี้ครับ เข้าหลังเกือบจะบโดนครับ โอ้เอาขึ้นยังไงล่ะ สั้น ลุดละลุดละลุดละ ไซโลอยู่ครับ ครับผม ตัวปลาครับ โอเคครับ โอ้ยโยนเลย โอ้ล้วง งานเข้าแล้วทีนี้โอ้ปลากันไหล โอ้ โอ้ โอ้ล้วงลงน้ำแล้วครับปลา โอ้ย ปอกเสือกอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ โอ้ยได้ลงน้ำแล้วเนาะ ปลาก็ล้วงลงน้ำแล้วครับ ลงเลยละ เปียกแล้ว ลงเลย ลงเลยครับลงเลย ปอกเสือกกันลุดลงน้ำ ตัวแรกก็แหกมันเลยเนาะได้ลงน้ำเปียก สั้นครับ โอ้ โอ้โห โอ้ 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 เชือกก็ดี โอ้ ไปปลดทีหลังเชือก ปอกขึ้นมาก่อน โอเคครับ ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับ ไหลลงมาเนี่ยเลย โอ้ บ่มีที่ดึงซ้ำทีนี้ โอ้ ยากครับ โยนปลาขึ้นมาก็ล่วงลงไปอีก อย่าหลุดนะ โอ้ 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 โอ้ย ปลาก็ออกบ่ได้ที คนก็ขึ้นบ่ได้ โอ้ย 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 เนาะ แม่นเนาะ <laughs> สั้นครับ เอายากครับ ตรงนี้ อย่าหลุดนะปลา คนเปียกบ่เป็นหยัง คันนี้อย่าปลาหลุด ขึ้นตรงนี้ละ โอ้โห ได้ตัวแล้วครับ โอ้ กว่าจะเอาได้ครับ ไซส์โลอยู่ครับ ปลา ประมาณนี้ครับ ปลาช่อน โอเคครับ แต้มแรกครับ ครับ หลังจากมาแต่ 9 โมงครับ เนี่ยจะเที่ยงแล้วครับ ก็ได้ปลาช่อนอยู่แต้มหนึ่งครับผม ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ ปลาบ่เข้าแล้วครับ ครึ้มครับ ใส่ปลาครับ โลกว่าอยู่ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ